ถึงจุดนัดพบแล้วนะครับ ไหนรถแลนเราอยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าว อยู่นู่น เจอละ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะออกกับกลุ่มนี้แหละ อืม เอาพี่หมูเลยพี่ ครับ สวัสดีครับ ครับ อ๋อไม่แล้ว ผมเรียบร้อยแล้ว อ๋อครับ สบาย เรื่อยๆครับ ได้ <coughs> รถ Land Rover คันนี้ก็เป็นช่วงสั้น เพิ่งทำสีมาใหม่ เรียกว่าสีอะไรดี ชาเขียว <laughs> คันนี้ก็จะเป็น Land Rover ช่วงยาวนะครับ จากกลุ่ม Land Rover จอดไหม ไม่จอด เอาละ เอาแล้ว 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 นึกว่าจะจอดแวะ เอาให้ไปก่อนนะ อ่าให้เข้าไปก่อน ด้าน ไปได้บ่ มันจะเป็นร่อง ต้องลงก่อนลงก่อน ก็ลงร่องกลางไป ไปได้ โอเค อืม ฮะ
มันคือลงหัวเตี้ย
<laughs> โดดเลย
อยู่รหัสเลยบ่
<laughs> เดี๋ยว ล้อก็หน้าเพื่อจะใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่ะ ไปได้ไปได้ โอเค ได้ละ
ก็สามเตียไว้เยอะแล้วเลยนะครับพูดได้กันเลย
อ่า ที่ใส่เพิ่มบ่ครับมันค่อยจะได้
ฮะ
ที่เติมน้ำมันเพิ่มบ่ครับมันค่อยลงได้
บ่ครับขึ้นหัวมันลงมันลงครับ
อืม
นี่หาย อะไรว่าออกมาก็ได้เจอไม่ออกมาก็ไม่เจอ
ข้างล่าง ครับ
เดี๋ยว
ตอนตอนดึงต้องสตาร์ทเครื่องด้วย
ผมผมจะดึงผมเลยดึง
ดึงง่ายเหรอพี่
ดึงได้เดี๋ยวแกแกอาจจะบังคับ ระวังอะไรกันเนาะ
อ่า
ระวังระวัง
ก็ค่อยๆขึ้นเอา
ค่อยๆระวังเพราะว่าเดี๋ยวมันมันเบี่ยงเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็ระวังเอา เขาเขาน้องแค้นบอกหรือว่าเขาได้หรอ
น่าจะเขาได้รอบครับ
อ๋อ แต่ฝนอันนี้ขนาดฝนไม่ค่อยไปไหนนะแต่ฝนนั่นก็เรียบร้อยแล้วเลย
เอาอีกเส้นปะ
ถึงถึง โอเคได้อยู่
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ <laughs> ขึ้นได้หรือเปล่า เพราะทางก็ชันแล้วก็เป็นก้อนกรวดเยอะมาก อ่า ไปครับ โอ้เวียงหน่อยอ่ะถ้าจะได้แล้ว อ่ะ อาจจะได้แล้ว เบรกจะหลุดนะ
ลูก
ไปได้เยอะไปได้เยอะ
ลูกปืนได้ยินเสียงลูกปืนมันแตกดิ
ปลายเบรกหลุด
ลูกปืนมันแตก เอาไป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 ชิดซ้ายไปเด้อ
ปืนขวานแตก
เบรกอันนั้นเบรก ได้ออกแรงวันนี้ได้ออกพลังเลย
ครับ
คือต้นมันฟรีเนี่ย
อ่ะ
คือมันจับได้เหมือนแบบอ่ะพอเราล้อหน้า
ครับ
พอเข้าเข้าเข้าฟรีล็อกล้อหนึ่งลอยมันก็ฟรีฝั่งนั้นอันนี้ก็ไม่ไปนี่
อ่ะ อืม
พอจังหวะมันลอยพร้อมกันสองล้อไงหลังก็ลอยหน้าหน้าก็ลอยมันก็เลยอยู่ที่เดิมต้องใช้
ไปกัน อืม <laughs> ไป
เดี๋ยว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 
ฮะ <laughs> อึ้งเลย
เดี๋ยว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 จะถ่ายวิดีโอให้ออกลายนี้ออกลายนี้ถอยก่อนออกลายนี้
ได้เหรอ
ลายนี้ได้ลายนี้ได้
ยังไม่ตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกลายนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา <laughs> ก็อยู่ผ้าใส่ตรงนี้เด้อ
ฮะ
ผ้าใส่นี่ปะ
ไปนี่มันจะว่าอะไร
เออยังมันจะไหลตก <laughs> โอ้โห ตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบกิโลก็จะถึงหมู่บ้านด้านหน้านะครับ ทางที่เราจะไปก็เป็นประมาณเนี้ย จะมีชันบ้าง เพราะว่าดูในแผนที่แล้ว สิบกิโลเนี่ย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง น่าจะลัดเลาะไปตามเขานะฮะ โชคดีวันนี้ที่ว่าฝนไม่ตก เดี๋ยวเดินทางต่อ กันนะครับ
แต่รถรถสวยกว่าดิ